สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวย คลิปนี้สิพาไปตามตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา ปู่บุรีรัมย์เลขมีที่มาของปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะ ปู่บุรีรัมย์อยู่กับถุงเงินพารวยมา มาแล้วสามงวดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ งวดนี้มาแล้วเนาะค่ะเนาะงวดนี้ตามคือเก่านะคะเนาะกะ ตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางกะมีเข้ามีหลุดบ่ว่าแต่อาจารย์ใดเซียนใดเนาะค่ะ เข้าแน่หลุดแน่เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะงวดนี้กะมาลุ้นคือเก่าเนาะค่ะงวดนี้มาลุ้นคือเก่าตัวเลขแนวทางของปู่บุรีรัมย์จะมาพร้อมของแม่ครูลัดดาเด้อค่ะ คลิปนี้จะเป็นสองเซียนเด้อค่ะ ของแม่ครูลัดดา แล้วก็เลขมีที่มาปู่บุรีรัมย์คลิปนี้จะเป็นสองเซียนเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาเลขของแม่ครูลัดดาก่อนเนาะค่ะเนาะเอาตัวเลขแนวทางของแม่ครูลัดดาก่อน แม่ครูลัดดาเพิ่งลงช่องถุงเงินพารวยเป็นงวดแรก งวดที่ผ่านมาแม่ครูลัดดาเข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะหกห้าเก้าห้านะคะ ของแม่ครูลัดดาเนาะค่ะ งวดนี้ก็ได้มาฝากท่านผู้ชมแล้วเนาะค่ะเนาะตัวเลขแม่ครูลัดดาก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลข ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่เนาะค่ะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็รู้สึกว่า YouTube บ่ค่อยส่งเนาะค่ะเนาะ YouTube ไม่ค่อยส่งบ่ค่อยส่งให้ปิดกั้นการมองเห็นเนาะค่ะ ปิดกั้นการมองเห็นเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยมีคนได้เห็นได้เบิ่งเนาะค่ะก็ฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง แชร์ให้แน่เนาะค่ะเนาะกดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะ กดถูกใจให้แน่เนาะค่ะเนาะใครมีตัวเลขแนวทางกะฝากมาลงช่องถุงเงินพารวยได้เด้อค่ะ เบอร์โทรติดต่อเด้อค่ะ เบอร์โทรติดต่อ เพื่อจะเอาตัวเลขมาลงในช่องถุงเงินพารวย เบอร์โทรสายตรงเด้อค่ะ เบอร์โทรสายตรง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง แปด แปด เก้า สาม ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี เนาะค่ะเนาะ ไอ ดี ที่ไปบ้านที่ไปไลน์เด้อค่ะ ไอ ดี นะคะ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หก คือ ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หก เอาค่ะเดี๋ยวให้เบิ้งตัวเลขแนวทางของคุณแม่ลัดดาเลยเด้อค่ะเด้อ เลขคุณแม่ลัดดานะคะมีทั้งหมด มีสองตัวอยู่สองคู่เนาะค่ะเนาะสองตัวอยู่สองคู่นะคะ มีห้าหนึ่งกับห้าเจ็ด เลขทูปหนึ่งเจ็ดหก เลขความฝันเก้าเก้าหนึ่งตัดเอาน้ำเด้อค่ะ ตัดด้วยกลับด้วยนะคะตัดด้วยแล้วกลับด้วยเด้อ ตัดด้วย กลับด้วยนะคะตัดด้วยและกลับด้วยเด้อ ลงช่องถุงเงินเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะของแม่ครูลัดดานะคะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ของแม่ครูลัดดานะคะแม่ครูลัดดา แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ แคปหน้าจอแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นเลขของ ปู่บุรีรัมย์เลขมีที่มาเด้อค่ะเด้อปู่บุรีรัมย์เลขมีที่มา เลขมีที่มาของปู่ปู่บุรีรัมย์นะคะบน มีบนล่างเด้อค่ะ บนล่างนะคะบนล่างเด้อสามตัวจับคู่ให้สี่ศูนย์ห้า แปดสามเจ็ด สามตัวเนาะค่ะเนาะสี่ศูนย์ห้า แปดสามเจ็ด ตัดให้ที่ สี่ศูนย์ ศูนย์ห้า แปดสาม สามเจ็ด สี่ห้า แปดเจ็ดเลขปู่บุรีรัมย์นะคะเลขนี้มีที่มานะคะเลขปู่บุรีรัมย์นะคะเป็นเลขมีที่มาเด้อ เลขปู่บุรีรัมย์เลขมีที่มานะคะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเลยนะคะเลขปู่บุรีรัมย์ แปดเจ็ดดังเด้อค่ะแปดเจ็ดดังมากนะคะ เลขปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะผู้ใดมากกระจัดผู้ใดคัดกระพานเนาะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง บ่มีไผฮู้เนาะค่ะท่านผู้ชมว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะเนาะไม่มีใครรู้ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะเพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง ชอบก็จัดนะคะใครไม่ชอบผ่านได้นะคะคลิปนี้เนาะตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาของปู่บุรีรัมย์และเลขแม่ครูลัดดาเด้อค่ะ สองสองเซียนนี่ลงเป็นคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ้งไม่กะซ้อมเบิ้งก้อนก็ได้เด้อค่ะซ้อมเบิ้งก้อน ตัวเลขแนวทางมากกะจัดขัดกะผ่านผู้ใดบ่มากกะ ปล่อยได้เนาะค่ะเนาะหรือแคปไว้เบิ้งก็ได้เด้อค่ะแคปไว้ดูก่อน แคปไว้ดูก่อนหรือเอาไปเบิ้งเทียบกับหลายๆหม่อง หลายๆบอนถ้ามันตรงกันก็จัดเลยเนาะค่ะเนาะ เทียบกับหลายๆหม่องหลายๆบอน ว่ามันตรงกันก็จัดได้เลย แคปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาค่ะกะ ถุงเงินพารวยกะขอฝากช่องไว้แน่เนาะค่ะเนาะฝาก เอฟ ซี เบิ้งแยงในเด้อค่ะ พอได้ให้เป็นช่องที่ใหญ่โตน้ำเขาเนาะค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ้งกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ พอได้เป็นกำลังใจให้ถุงเงินพารวยได้ หาตัวเลขแนวทางมาลงเนาะค่ะ ก็จะได้มีกำลังใจหาตัวเลขแนวทางมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ้งแย้งกัน ผู้ใดอยากเอาแนวทางมาวางลงในช่องคิวไอช่อง ถุงเงินพารวยกะ ทักเข้ามาได้เนาะค่ะตัวเลขแม่นๆเนาะค่ะเนาะตัวเลขแม่นๆหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆนะคะจับคู่แม่นๆเอามาลงช่องได้เนาะค่ะ หรือสามโตเม็ดเดียวเนาะค่ะสองตัวสามตัวเลขหน่อยคู่ เลขบ่หลายคู่ ก็มาลงช่องได้เนาะค่ะเนาะ กะทักเข้ามาได้เนาะค่ะเอาค่ะจบคลิปนี้แล้วก็ขออวยพร เอฟ ซี นะคะขอให้โชคดีโชคดีสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จและสมหวังนะคะสวัสดีค่ะ